สวัสดีคร
สวัสดีครั
บพวกเราไทย
บ พวกเราไทยโอ
โอเวอร์
สูงไป <laughs> สูงไปสูงไป
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการรีวิว deck Duel Rush แนง
อ่าขอแก้ไขว่ามันไม่ใช่ deck รัฐแต่เป็น booster อ่าของเสริม
อ่ะเป็น ของของเสริมหรือที่เรียกที่ยูกิ Duel Rush จะใช้คำว่า Deck Modefication นะครับผม
อ่าครับผม
ซึ่งแพ็คเนี้ยที่เราหยิบมาก็คือแพ็คที่มีชื่อว่า
ว่า
Hyper Speed Rush Road
ฟิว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  speed นะแปลว่าเร็ว
ฮะ
พามพาม
ปังป้ามถนนซิ่งนั่นเองฮะ box box set นี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกล่องกันเลยดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างในแพ็คนี้นะฮะ
ครับผม
ภาพมาปัง โอเค นี่ก็เป็นของที่มีอยู่ในกล่องเลยนะ ซึ่ง
อ่า
ของทั้งหมดนี้จะต้องได้รับการสุ่มเอานะครับผม
สุ่มฮะสุ่มในสุ่มของสุ่มในสุ่มฮะ
อ่า แต่ว่าเนื่องจากว่าการ์ดมันมีจำนวนแค่ห้าสิบใบ เพราะงั้นโอกาสสุ่มเจอเนี่ย ถ้าเจอครบทุกใบภายในบล็อกเดียวเนี่ย มันยังมีอยู่
โอกาสมีฮะ
มีแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เยอะกว่ายูกิปกตินะฮะ
อ่าแล้วก็แพ็คนี้มีความพิเศษก็คือจะมีสุดยอดของตายากก็คือบูไอ
เอา ultra rare อ่า เป็นของที่มีอยู่ในทุกยุคทุกสมัยนั่นเอง
ใช่ ใช่ฮะไม่แผ่วเลย
ซึ่ง ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันเร็วๆ แล้วก็จะมาวิเคราะห์กันว่าการ์ดใบไหนที่จะสำคัญในบล็อกนี้บ้าง โอเคนะ
ครับผม
อ่า เริ่มจากใบแรกผมจะค่อยๆให้ไปรูปละวิหนึ่งนะครับผม
อ่าเริ่มจากการ normal เนาะ
อ่า เริ่มจากการ์ด normal จาก Blue Eye อ่ะ ไปทางขวาเรื่อยๆ
อ่า
ผมจะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดนะครับ บางทีอาจจะช้าหน่อย เร็วหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
อ่า ก็คือ deck นี้ฮะก็จะเป็นกึ่งผสมพวกอ่ามอนเริ่มต้นก็จะมีมอน normal มอนเอฟเฟกแล้วก็วาการไว้กับดักนิดหน่อยครับผม
ฮะ
โดย deck ชุดนี้ก็จะเหมือนเป็นตัว เบื้องต้นที่จะต่อยอดไป deck ต่อไปอย่างเช่นจะมีเผาน้ำเผา psychic เผาอะไรมากมายครับ อ่า แล้วก็ธีมการ์ด monster ก็จะมีแบบของเก่าของใหม่บ้างปะปนกันไปครับผม อ่าถึงไหนแล้วเนี่ย
อ่าใกล้ ถึงกับดักแล้ว ถึงกับดักแล้ว
โอเคโอเค
โอเค นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าการ์ดทั้งหมดที่แบบอาจจะดูเร็วๆ บางคนก็ stop ดูเอาแล้วกัน โอเค
อ่า
เรามาดูกันดีกว่าว่าการ์ดสำคัญในแพ็คนี้มีอะไรบ้าง ใบแรกไม่พูดไม่ได้เลยฮะ
ครับผม
นั่นก็คือ Blue Eye White Dragon นั่นเอง
อ่าซึ่งมีความแตกต่างจากของเก่าไหม
การ์ดระดับ มีความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือเป็นการ์ด legend ฮะ
โอเค
ก็คือใส่ได้ใบเดียวทั้ง deck อย่างที่เคยบอกไปในคลิปสอนเล่นนั่นเอง
ครับผม
อ่ะ ใบต่อมาที่เราให้ความสำคัญเลยก็คือ dragias นั่นเองฮะ
จากีอัส
ทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อ booster starter deck เพิ่ม สาม กล่องเพื่อให้ได้ dragias สามใบ เราสามารถซื้อ booster นี้แล้วเปิดหา dragias ให้ครบ สาม ใบได้เลย
ถ้าดวงของคุณดีพอนะครับ
อ่ะฮะ ใบต่อมาก็ต้องเป็น sevens road อยู่แล้วครับ เหมือนกับเงื่อนไขเหมือนกับ dragias ฮะ ก็คือเอามาเปิดเพื่อเล่นกับ starter นั่นเอง
ใช่ครับผม
อ่า tech card ใบต่อมาเป็น tech card ของ deck ปลาครับผม หรือก็คือ Warfish Shark Megalon นั่นเอง ในอนาคตเนี่ยเขาจะต่อยอดไปเป็น deck ปลาที่ค่อนข้างแข็งแกร่งน่าดูเลยครับผม หรืออย่างตัว tech card ตัวต่อมาก็คือ Prisma Kitana of the Colorful Light นะฮะ ซึ่งก็จะเป็น deck ของนางเอกในเนื้อเรื่อง ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าเธอชื่ออะไรนะฮะ แต่ว่าจะเป็น deck เผ่า psychic ที่เป็นเกี่ยวกับอ่าดนตรีกีตาร์อะไรแบบนี้ครับผม
ครับผม
อ่า ต่อมาก็จะเป็น deck Pyro นะฮะ หรือ deck ไฟนั่นเอง deck ไฟนี้ก็จะมีความแบบว่า burn เลือดอีกฝ่าย เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตมาแน่นอนครับผม ต่อมาก็จะเป็น deck Warrior หรือไลดาคอสตัวนี้นะฮะ ก็มีความแข็งแกร่งในเรื่องของการเล่น น่ะเผ่านักรบกับเผ่าจอมเวทร่วมกันเพื่อต่อสู้กับศัตรูนะฮะในอนาคตจะได้เห็น deck นี้แน่นอนครับผม ใบต่อมาก็คือ Southern King Beetle นะฮะที่แข็งแกร่งอีกใบหนึ่งเลยก็คือเป็นใบที่ในอนาคตจะได้เล่นกับ monster พวกเลเวลหนึ่งดาวนะฮะทั้งคือทั้ง deck อาจจะเป็น monster หนึ่งดาวสักครึ่ง deck อะไรแบบเนี้ย
ครับ
ครับต่อมาก็คือ Seven Rose Witch นะฮะการ์ดใบนี้ก็คือเอามาเล่นกับอ่า Seven Road Magician นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเอฟเฟกเธอจะเป็นยังไงหรือ เก่งแค่ไหนไปดูในคลิป gameplay ต่อไปที่เราจะลงได้เลยครับ
ครับผม
และใบต่อมาฮะเป็น tech card ที่ค่อนข้างน่าจะนิยมใช้สุดๆเลยก็คือ Sonic Jaeger มันเป็นความสามารถในการที่ ตัวมันตัวมันค่อนข้างไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามันมีความสามารถในการเคลียร์ค่อนข้างสูงฮะเป็นใบที่ค่อนข้างเก่งในแพ็คนี้เลยเหมือนกัน
ก็ระดับหนึ่งฮะ
ระดับหนึ่งแล้วก็อีกสองตัวที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ Dragon Upsetter และ Dragon Set Upper ฮะสองตัวนี้จะเป็นสองตัวที่ทำให้
ครับ
deck เอ่อ dragias เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเลย
ใช่ฮะ
เพราะว่ามันรีของวิ่งวนหาตัวเองได้เรื่อยๆ มันจะแข็งแกร่งมากฮะ แล้วก็การ์ดใบสุดท้ายฮะ เออของ monster นะฮะ การ์ดใบสุดท้ายของ monster ก็คือคูริบอทครับ คูริบอทเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เก่งหรอกฮะ แต่เดี๋ยวในอนาคตเราจะได้เห็นตัวการ์ดใบนี้ในการใน gameplay แน่นอน ต่อมาเป็นโซนของการ์ดเวทนะครับ
ครับผม
การ์ดเวทที่ผมแนะนำในแพ็คนี้ผมแนะนำแค่สี่เอ่อหนึ่งแล้วนะตั้งแต่หนึ่งสองประมาณสามใบครับผม ก็จะมี Hammer Crush นะฮะ เป็นการ์ดที่เอาไว้ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็ทำลายเวทกับดักของอีกฝ่ายหนึ่งใบ
ครับผม
มีฟิลภูเขา ฟิลภูเขาเนี่ยเอาไว้เล่นกับ deck มังกร deck สัตว์ปีก แล้วก็ deck สายฟ้า เพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster สามเผ่านี้ สองร้อย นะครับ
อ่ะถ้าถ้าคุณบอกว่า ทำไมมันเพิ่มน้อยจังผมบอกว่ามันมีผลนะครับ
มีผลนะ
ตัวเลขแค่นี้มีผลต่อเกมนะฮะ
เพราะว่า Duel Rush เนี่ยจะเน้นลง normal monster กันมากกว่าเนาะ เพราะงั้นพลังโจมตีแค่เพิ่มขึ้นแค่สองร้อยเนี่ย มันวัดกันได้เลยอ่ะ
ครับผม
อ่า และใบเวทใบสุดท้ายที่ผมแนะนำก็คือ Recovery Force นะฮะ ใบนี้เอาไว้เล่นกับจอมเวทก็คือ สับเอาจอมเวทสามตัวในสุสานกลับเข้า deck แล้วจั่วหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็เป็นการทำให้ deck ไม่เอาแล้วก็รีของและ deck มือด้วย ส่วนการ์ดกับดักที่แนะนำคุณเอ็มมีแนะนำใบไหนไหมฮะ
ที่ผมชอบก็จะเป็นไอ้กับดักที่เป็นรูปมืออะครับ
Call of the Earthbound นะฮะ ก็คือเป็นการ์ดกับดักที่เมื่ออีกฝ่ายโจมตีเข้ามาเราสามารถเปลี่ยนเป้า monster ตัวนั้นไปใส่ monster ตัวอื่นได้นะครับ
ครับผม
อ่า ก็เป็นการ์ดกับดักที่ดีสำหรับแพ็คนี้ booster นี้เลย
นะ
นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าทั้งหมดของ booster ที่น่าสนใจในแพ็คนี้ละ แต่เดี๋ยวมันจะได้เอามาใช้ยังไงหรือว่าจะได้เห็นประสิทธิภาพของมันเต็มที่เมื่อไหร่ รอดูคลิปต่อไปได้เลยครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้คลิปรีวิวนี้จบลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเรา วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ บ๊ายบาย ปิ้วปิ้วปิ้ว
Let's duel!